สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Krujeep ครับวันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับจาก EP ที่แล้วนะครับ Krujeep ทำเกี่ยวกับศิลปะนิพนธ์ที่ดีคืออะไรในความคิดเห็นของ Krujeep ก็มีคนถามไถ่มาอีกมากมาย Krujeep ก็จะเลือกเฟ้นนะครับคำถามที่เอามาตอบตามลำดับไล่เรียงกันไปนะครับอย่างอันนี้เป็นคำถามจากน้องจันทิมาครับบอกว่า คำว่าทำน้อยได้มากมีอยู่จริงไหมคะ <laughs> คืออธิบายแบบนี้ก่อนคือถ้าใครได้ชม คลิป React รำของ Krujeep เนี่ยนะครับหรือว่าใครอยู่ในแวดวงการนาฏศิลป์เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินคำว่าทำน้อยได้มากนะครับทำน้อยได้มากโอ้โหโชว์นี้เนี่ยอลังการเหลือเกินทำน้อยได้มาก ทีนี้ทำน้อยได้มากเนี่ยมันคืออะไรในความคิดเห็นของ Krujeep ทำน้อยได้มากมันน่าจะเป็นลักษณะของการวิจารณ์งานเมื่อมันออกมาเป็น Product แล้วเมื่อมันออกมาเป็นโปรเจกต์แล้วเมื่อมันออกมาเป็นโชว์แล้วคือพอเราเห็นการแสดงที่แบบหูเขาไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรมากมายไม่ได้ใช้จำนวนนักแสดงอะไรมากมายไม่ได้ลงทุนเสื้อผ้าราคาแพงอะไรมากมายแต่โชว์หรือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันได้เกินคาดจากสิ่งที่เขาลงทุนลงไปในมุมของคนดู Krujeep เน้นนะครับว่าในมุมของคนดูเพราะ Krujeep เชื่อมั่นว่าในกระบวนการสร้างสรรค์งานศิลปะการแสดงไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตามคงไม่มีใครหรอกครับว่าเฮ้ยฉันทำแค่นี้พอเดี๋ยวมันได้มากเองแหละเฮ้ยเราต้องทำน้อยๆนะเพื่อให้มันได้มาก Krujeep คิดว่ากว่าที่โชว์เนี่ยมันจะได้มากแบบนั้นน่ะมันผ่านกระบวนการสร้างงานกระบวนการคิดวิเคราะห์กระบวนการออกแบบท่ารำออกแบบเครื่องแต่งกายบางครั้งนะครับเราเห็นโชว์บางโชว์เนี่ย มีนักแสดงอยู่แค่3คนแล้วก็บอกหูนักแสดงแค่3คนแต่สามารถสื่อสารเรื่องราวสื่อสารอารมณ์ได้อย่างเต็มที่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังของการแสดง มันมีการฝึกซ้อมมันมีการคิดโชว์ทำโชว์ออกแบบเสื้อผ้าอาภรณ์ ท่ารำเพลง แล้วก็การเทรนนักแสดงอย่างไรการปรับแก้โชว์แล้วกี่ครั้งในระหว่างที่อยู่กระบวนการสร้างงานตั้งแต่นำเสนอหัวข้อออกแบบสร้างสรรค์ผลงานส่งครู 10% 30% 50% 70% จนกระทั่งมา 100% เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะมากทุกคนคาดหวังให้ผลงานออกมาดีออกมาประทับใจ ออกมาได้คะแนนที่ดีผ่านการประเมินของคณะกรรมการการจะผ่านเกณฑ์ประเมินไปได้การจะเอาชนะใจคนดูได้คงไม่มีใครทำแบบขี้เกียจขี้เกียจทำแบบผ่านๆขอไปที ยกเว้นแต่ว่าคนที่ไม่คาดหวังแล้วมันฟลุกมันอาจจะมีอุบัติเหตุซึ่งมันคงน้อยแล้วครับที่เฮ้ยฉันขี้เกียจอะทำอย่างนี้แหละเอาพอผ่านเอาพอรู้ เอาพอให้มันผ่านๆไปแต่ร้อยทั้งร้อยครับ Krujeep เชื่อมั่นอย่างจริงใจว่า งานที่ออกมาแล้วเราวิจารณ์ว่าทำน้อยได้มาก ช่วงที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ทำน้อยหรอกครับเพราะฉะนั้น Krujeep ก็เลยอยากจะบอกน้องๆหนูๆนะว่าอย่าประมาทในการสร้างสรรค์ผลงานอย่าขี้เกียจขยันส่งงานครูพยายามปรับแก้งานตามที่คุณครูแนะนำทำตาม advisor แนะนำค่อยๆส่งไป 10% 50% 70% ถ้าเราทำตามครูแนะนำปรับแก้ตามครู มันก็เหมือนกับเราเดินไปถูกทางอย่างน้อยแหละคนดูจะชอบไม่ชอบไม่รู้แหละแต่มันผ่านเกณฑ์การประเมินของคุณครูนะครับเชื่อว่าผลงานตัวนั้นก็จะได้คะแนนที่ดีส่วนหน้าเวทีมันจะประทับจิตประทับใจคนดูมากน้อยอย่างไรก็ให้มันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในณโมเมนต์นั้นณเวลานั้นองค์ประกอบหลายๆอย่างมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้โชว์ได้รับความชื่นชมครับทำน้อยได้มากเราเก็บวลีหรือประโยคนี้เอาไว้วิจารณ์งานเมื่องานมันเสร็จแล้วดีกว่า แต่หากคุณอยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์ผลงาน คุณอย่าทำน้อย คุณต้องสู้กับมันครับคุณต้องขยันปรึกษาครูคุณต้องขยันเข้าหาครูเพราะอย่าลืมว่า เกรดหรือคะแนนก็มาจากการประเมินของคุณครูของกรรมการครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณน้องจันทิมาที่ถามมาด้วยครับวันนี้ Krujeep ลาไปก่อนใน EP หน้า Krujeep จะมาตอบคำถามประเด็นอะไรติดตามนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยหรือใครไม่กล้าคอมเมนต์กลัวคนจะมาอ่านแล้วเดี๋ยวโป๊ะกลัวครูจะมาอ่านเจอนะครับก็ส่งมาในช่องแชท Facebook ของ Krujeep ดิษฐดา Krujeep นุชบุษบาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ